กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของที่นี่ทีวีพพนะครับ ในอีกหนึ่งในแผนปฏิรูป แผนที่จะให้เกิดแผนปรองดองแห่งชาติของรัฐบาลก็คือการปฏิรูปสื่อโดยเรื่องนี้นะครับมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อีกแล้วนะครับจากสมาคมวิชาชีพสื่อที่ได้ประชุมกันและมองว่าการปฏิรูปสื่อของรัฐบาลในครั้งนี้ดูมีนัยยะสำคัญครับเพราะว่า ในการที่จะเลือกคนที่จะเข้ามาเป็นคณะกรรมการเพื่อปฏิรูปสื่อนั้นเลือกบุคคลที่เป็นสื่อมวลชนเพียงแค่2บุคคลเป็น2ใน5ใน15คนนะครับอีกที่เหลือก็จะเป็นบุคคลที่ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับสื่อมวลชนโดยเรื่องนี้ นางจำนงสิริตันนะครับนายกสมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์กล่าวในการสัมมนาปฏิรูปสื่อในความเห็นของนักวิชาการนะครับว่ากังวลต่อแนวทางในการปฏิรูปสื่อของรัฐบาลที่อาจไม่สอดคล้องกับปัญหาและความต้องการของคนในวิชาชีพสื่อสารมวลชนโดยมีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าการปฏิรูปสื่อมีนัยยะที่มาหลายเรื่องเช่นการขจัดสื่อฝ่ายตรงข้ามและกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมรวมถึงการเลือกข้างของรัฐบาลด้วยนะครับส่วนกระบวนการสรรหาคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.ที่กำหนดให้มีสัดส่วนคนในวงการสื่อสารมวลชน2ใน15คนนั้นนายทวีเสงแก้วกรรมการและที่ปรึกษาสมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์แสดงความคิดเห็นว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยมากและยังกำหนดคุณสมบัติเปิดให้เฉพาะที่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือประกอบวิชาชีพทำหน้าที่เป็นตัวแทนผู้ประกอบวิชาชีพสื่อจริงๆโดยไม่มีโอกาสเข้าร่วมในการปฏิรูปสื่อเลยนะครับถ้าจะให้วิเคราะห์ในประเด็นนี้ก็อาจจะหมายรวมถึงว่านายกรัฐมนตรีนั้นอาจจะ ไม่ได้เรียกว่าเข้ามาปฏิรูปสื่อแล้วนะครับอย่างนี้เรียกว่าเข้ามาแทรกแซงสื่อเพราะว่าจากการที่ กำหนดที่จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเป็นคณะกรรมการที่จะมาดูแลการปฏิรูปสื่อก็มีคนที่จะเข้าร่วมไปเป็นสื่อก็จะมีคนที่เข้าไปเป็นสื่อมวลชนเพียงแค่2ใน15คนเท่านั้น เรื่องนี้ก็เป็นนัยยะสำคัญที่แสดงถึงความไม่โปร่งใสนะครับว่าทำไมถึงต้องเอาคนที่เป็นสื่อเพียงแค่2คนไปเข้าร่วมในคณะกรรมการและทำไมไม่ทำให้มีคนที่จะเข้าไปเป็นคณะกรรมการที่เป็นสื่อมวลชนนั้นมีมากกว่านี้ซึ่งการที่มีสื่อมวลชนเข้าไปเป็นคณะกรรมการในการปฏิรูปสื่อเพียงแค่2คนนั้นเป็นจำนวนที่น้อยมากนะครับโดยเรื่องนี้สื่อก็คงที่จะต้อง มีการตั้งคณะกรรมการอิสระขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้แล้วก็จะมาปฏิรูปเรื่องนี้กันเองนะครับพักสักครู่นะครับแล้วช่วงหน้าเรากลับมาติดตามรายงานพิเศษกันต่อครับ